สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๊ะพาไป ผมป๊ะนะครับ แล้ววันนี้ป๊ะพามาเที่ยวต่อครับ เรามาเที่ยวกันต่อที่ภาคใต้นะ วันนี้เป็นวันที่ 5 แล้ว เราข้ามวันที่ 4 มานะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าเราไปเจอภัยพิบัติที่ภูเก็ตกันมานะ จริงๆแล้วเป้าหมายปลายทางเราคือภูเก็ตใช่ไหมแต่พอเราไปถึงภูเก็ตปรากฏว่าพายุมันเข้านะครับ ฝนมันตกหนักมาก น้ำท่วมภูเก็ต เมืองเก่าคือน้ำสูงมากเลย ก็เลยยกเลิกป๊ะยกเลิกทุกอย่างนะครับ เพราะว่าไปเที่ยวก็คงไม่สวยแล้วนะ เราจะไปเล่นเซิร์ฟไปนั่งเรือดูเกาะต่างๆนะแต่มันคงไม่สวยแล้วน้ำท่วมจะไปหาของกินก็กินไม่ได้น้ำมันเข้าไปในร้านนะปติดตามเพจตามร้านต่างๆในภูเก็ตอยู่เนี่ยโหน้ำมันเข้าไปหลายร้านมันเลยก็เลยต้องยกเลิกแล้วตีรถกลับมาหัวหินกันครับเราก็เลยมาหาที่เที่ยวรอบๆหัวหินว่ามีที่ไหนกันบ้างนะป๊าก็นึกถึงที่ที่นึงออกที่ป๊าอยากมามานานแล้วแต่ยังไม่มีโอกาสได้มาสักทีที่นั่นก็คือวนอุทยานปราณบุรี ซึ่งอยู่แถวๆปากน้ำปราณนะครับอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นเองโอ้ที่นี่พอหลุดออกมาจากภาคใต้นะขึ้นมาโซนตะวันตกตอนล่างๆเนี่ยปรากฏว่าอากาศมันดีมากนะอากาศมันค่อนข้างเย็นนะช่วงนี้ลมจากจีนเนี่ยมันเข้ามาที่ภาคกลางแล้วปกคลุมมาถึงภาคใต้ตอนบนๆเลยนะครับก็คือจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แถวเนี้ยกำลังดีนะประจวบแถบหัวหินเนี่ยโหดีมากแล้วที่นี่อากาศดีมากจริงๆท้องฟ้าก็คืออาจจะไม่ได้ใสกิ้งเป็นสีฟ้านะแต่ว่าทำให้อากาศเนี่ยมันเย็นสดชื่นมากเลยนะครับ ตอนนี้เรามาถึงวนอุทยานปราณบุรีแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าที่นี่มีอะไรให้เที่ยวกันบ้าง ตามไปดูกันเลยครับ สำหรับการเดินทางมานะครับ เราสามารถปักหมุดที่ Google Map ได้เลยเนอะว่าวนอุทยานปราณบุรีเนอะพอเราเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นทางลาดยางตรงยาวเข้ามาอย่างนี้เลยครับเลาะริมทะเลมาไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยนะพอเข้ามาเนี่ยฝั่งซ้ายเราจะเป็นทะเลนะจะเป็นต้นสนนะครับโอ้โหเรียงรายสวยมากและฝั่งด้านขวาเนี่ยจะเป็นป่าชายเลนนะครับเป็นแนวไปเลยนะครับ ซึ่งที่เนี่ยก็จะมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติด้วยนะคือเส้นทางเดินศึกษาป่าชายเลนนั่นเองประมาณ1 กิโลเมตรเนอะเดี๋ยวเราจะเข้าไปเดินเส้นนี้กันก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง ตามไปดูกันเลยครับ สำหรับเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะก็คือมันอยู่ใกล้มากเลยคือพอขับรถเข้ามาปุ๊บเนี่ยด้านขวามือตอนขับรถมาเนี่ยเราจะเห็นตู้ไปรษณีย์สีแดงอยู่อันนึงเนอะฝั่งตรงข้ามตู้ไปรษณีย์สีแดงจะเป็นลานจอดรถใกล้ๆเลยนะครับสำหรับเดินศึกษาธรรมชาติเพราะว่าหลังลานจอดรถเนี่ยก็คือเป็นปากทางเข้าเส้นทางศึกษาธรรมชาติเลยนะเห็นได้ชัดเจนมากไปเดี๋ยวเราเข้าไปเลยดีกว่า พอเราเข้ามาในเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับเราก็เจอสถานีแรกเลยคือปูก้ามดาบนั่นเองนะครับโอ้โหจะบอกว่ามันมีเยอะมากนะที่แห่งนี้นะตามป้ายเลยเห็นชัดเจนมีปูก้ามดาบปูก้ามดาบเนี่ยจะมีอยู่2เพศเอาเพศผู้เพศเมียแล้วกันนะเพศผู้เนี่ยจะมีก้ามขวาที่ใหญ่ผิดปกติไว้สำหรับชูขึ้นชูลงชูขึ้นชูลงอย่างเงี้ยไว้เป็นสัญลักษณ์ทางเพศเนอะแบบฉันเหมือนล่อตัวเมียให้เข้ามาส่วนมือข้างซ้ายมือที่เล็กเนี่ยเอาไว้ขุดดินเอาอาหารป้อนใส่ปากปกติทั่วไป แต่ถ้าเป็นตัวเมียเนี่ยกล้ามสองข้างจะเล็กเหมือนกันนะครับไว้สำหรับกินอาหารเพราะฉะนั้นตัวเมียจะกินอาหารได้เร็วกว่าตัวผู้อีกกรุบๆจับเข้าปากนะตัวผู้ก็ชูมือขึ้นชูลงอย่างนี้ไปแหละปูกล้ามดาบพบได้เห็นทั่วไปในบริเวณนี้นะครับตามป่าโกงกางซึ่งปูกล้ามดาบนี่มีประโยชน์ต่อป่าโกงกางมากนะเพราะว่าเขาต้องการขุดทรายขุดดินนั่นเองการขุดทรายขุดดินเนี่ยทำให้เกิดการพรวนดินไปในตัวด้วยทำให้รากไม้มันสามารถหยั่งไปในดินหาอาหารได้ง่ายขึ้นแล้วก็เจอสารอาหารที่ลึกขึ้นของดินมากขึ้นไปด้วยเพราะฉะนั้นปูกล้ามดาบเนี่ยเลยได้ชื่อเป็นนักพัฒนาดินเลนและเป็นนักกำจัดขยะตัวยงด้วยเพราะสามารถย่อยสลายพวกซากพืชซากสัตว์ได้ด้วยนั่นเองโอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันไปต่อเลยโอ้โหอากาศดีมากไปะเราไปศึกษาธรรมชาติต่อเส้นทางเนี่ยสวยมากด้วยนะไปกันครับ
Be hardworking so you can be deserving of the rest that you are given. You gotta slow
เราเดินเข้ามาแล้วก็เจอต้นโกงกางใบใหญ่กับต้นโกงกางใบเล็กนะซึ่งเราแยกยากมากเหมือนกันนะเพราะโกงกางใบใหญ่ใบเล็กเนี่ยใบมันก็คือๆกันนะเอาจริงสถานีต่อมานะครับก็คือปูดำหรือปูทะเลที่เรากินกันนี่แหละแต่ว่าเราน่าจะไม่เห็นปูทะเลนะเพราะว่ามันจะออกหากินตอนกลางคืนตอนนี้มันกลางวันอยู่มันน่าจะหลบซ่อนอยู่นะอยู่ในที่พักอาศัยของเขาจะพบได้ในเดือนพฤศจิกายนประมาณนี้แหละครับ
where you're going. Brightness the
ช่วงเวลาน้ำขึ้นน้ำลงก็มีผลต่อป่าโกงกางด้วยนะเพราะว่าการที่น้ำขึ้นมาเนี่ยมันนำมาซึ่งปลากุ้งอะไรต่างๆมันจะลอยขึ้นมานะครับช่วงเวลานั้นน่ะพวกปลาก็จะมาหาอาหารข้างบนในป่าโกงกางส่วนพวกปูเนี่ยก็จะพยายามกบดานตัวเองหลบลงไปนะพอน้ำลงปุ๊บพวกปูก็จะออกมาหาอาหารที่พวกปลาทำทิ้งไว้พวกขี้พวกอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะครับก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปตามน้ำขึ้นน้ำลงนะซึ่งเป็นวัฏจักรของจักรวาลธรรมชาติอยู่แหละถ้าเดินเส้นทางศึกษาเนี่ยแนะนำนะมาเช้าๆก็ดีนะเพราะว่ามันก็มีแดดเหมือนกันอะ ต้นเล็กๆนี่นะครับน่าจะเป็นต้นฝาดดอกขาวนะ เดี๋ยวให้ดูดอกมันดอกมันต้องสีขาวนี่ไง สีขาวน่ารักมุกมิก
There where you are, do something, be the star. You gotta get going.
โซนนี้เป็นต้นโกงกางต้นโปรงแดงเยอะนะครับต้นโปรงแดงดอกเขาจะสีแดงนะแต่ว่าแถวเนี้ยโกงกางขึ้นสูงมากเลยต้นโปรงแดงก็สูงเหมือนกันนะครับก็เลยเราไม่ค่อยเห็นดอกมันนะดอกมันน่าจะอยู่ยอดอะมีโปรงขาวด้วยจริงๆมีหลายพันธุ์มากนะที่เป็นต้นไม้พันธุ์ที่แบบรากจะแช่อยู่ในน้ำแล้วโผล่มารับอากาศอย่างเงี้ยนะมีเยอะมากเลยในเนี้ย ตามป่าชายเลนก็จะมีตัวแม่หอบอีกตัวนึงนะครับรูปร่างคล้ายๆกุ้งนะ รูปร่างประมาณนี้นะ มันก็จะช่วยมาออกหากินเหมือนกันย่อยสลายตามซากพืชซากสัตว์ เหมือนกันนะอยู่ตามรูพวกนี้แหละ พอน้ำขึ้นปุ๊บมันก็จะหลบอยู่ในรู เพราะเดี๋ยวปลามากินเข้านะพอน้ำลงมันออกมาหากินต่อ แถวนี้นะก็คือตามต้นตะบูนเนี่ยก็จะมีมดแดงขึ้นเยอะเลยนะทุกคนคงเคยได้ยินสำนวนที่บอกว่าน้ำมาปลากินมดน้ำลดมดกินปลานะเช่นเดียวกันเลยมดแดงมันมีอยู่เยอะเพราะรู้ว่าพอน้ำขึ้นตามน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยปลามันขึ้นมาใช่ไหมอย่างที่เล่าไปแล้วพอน้ำลงเนี่ยบางทีปลามันก็กลับไปไม่ได้เว้ยมันก็อยู่เนี้ยแล้วมันติดอยู่บางตัวก็ตายนะพอตายเนี่ยกลายเป็นอาหารมดอาหารปูอาหารแม่หอบได้เช่นกันนะพวกปลาที่กลับลงไปไม่ได้ นั่นแหละก็เลยกลายเป็นว่าป่าโกงกางเนี่ยก็มีมดแดงมาอาศัยอยู่เช่นกันนะครับ ตอนนี้เจอสิ่งมหัศจรรย์อีกอย่างนึงนะครับก็คือ มันมีฝักต้นโปรงขาวนะเราเห็นมันอยู่สูงๆคุณพ่อชี้ให้ดูว่ามีฝักอยู่ต้นนี้นะปรากฏว่าฝักนี้มันแปลกมากเลยคือพอฝักมันร่วงนะฝักนี้มันคือเม็ดอะที่มันเกิดจากการผสมพันธุ์เรียบร้อยแล้วของดอกเนี่ยดอกปุ๊บกลายเม็ดใช่ปะเม็ดเนี่ยมันรวมตัวกันมันเป็นฝักฝักเป็นอย่างนี้นี่นะครับฝัก แล้วฝักพวกเนี้ย มันก็หล่นพื้นหล่นไปปักอยู่ที่ดิน ปักอยู่ที่ดินเลนอย่างนี้นะครับปึ๊กแล้วมันก็คือออกใบงอกกลายเป็นต้นเลย เจ๋งมากเลย แปลกดี ไปกันต่อ
Pick up the fight.
แต่ธรรมชาติมันก็ไม่ง่ายเสมอไป เมื่อมันตกดิ่งลงมาจากต้นแล้ว มันก็จะมาค้างบนใบนี้ แล้วก็จะค้างอยู่อย่างนี้ อันเนี้ยไปไม่รอด แม้แต่มันจะพยายามงอกก็ไม่ได้ มันรากมันไม่ได้ดูดอาหาร ถ้าใบนี้อยู่ยาวอันนี้ก็จะตายไปซะก่อน แต่ถ้าใบมันเหี่ยวแห้งตกไปมันก็มีโอกาสที่จะฟื้นขึ้นมา แต่มันก็ล้มลุกคลุกคลานตกไปแล้ว
If we need space, I know we'll find.
ปูตัวใหญ่ๆแกนั้นปูแสมเนอะ
อันนั้นปูแสมที่มาทำปูเค็มขาย
<laughs> ความปูเค็มขาย ใหญ่ถือว่าตัวใหญ่มากแล้วนะ
แต่ถ้าตัวเล็ก
Stay by my side just tonight. My heart is on the line.
เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าปลาเรียกป่าโกงกางป่าชายเลนอะไรสลับไปสลับมานะจริงๆสถานที่อย่างนี้เขาเรียกว่าป่าชายเลนนะครับเพียงแต่ว่าต้นไม้หลักๆของป่าชายเลนเนี่ยและสำคัญมากเลยเนี่ยก็คือต้นโกงกางนะครับอย่างที่เราเห็นส่วนมากเลยคือโกงกางใบเล็กซึ่งอยู่ที่นี่นะซึ่งใบเนี่ยจะอยู่ยอดๆนะแต่ว่าตรงพื้นเนี่ยจะเต็มไปด้วยรากของโกงกางเต็มหมดเลยปะบางทีก็เลยเรียกว่าป่าโกงกางแทนป่าชายเลนนะครับเพราะโกงกางเนี่ยมันเยอะจริงๆแล้วโกงกางเนี่ยที่รากมันเยอะอย่างเงี้ยมีประโยชน์มากนะนอกจากช่วยกันคลื่นไม่ให้มันกระแทกชายฝั่งแล้วกัดเซาะตลิ่งไปนะมันยังเป็นที่อยู่อาศัยของพวกปูพวกกุ้งต่างๆมากมายแล้วถือได้ว่ามี พันธุ์พืชอีกนับหลายชนิดมากๆเลยนะที่อาศัยอยู่ตรงนี้ถือเป็นบ้านของพวกเขาเลยก็ว่าได้นะเพราะฉะนั้นป่าโกงกางจึงมีความสำคัญมากและในอดีตนะต้นโกงกางเนี่ยโดนเอาพวกรากเนี่ยเอาไปทำเป็นถ่านหินซึ่งให้พลังงานความร้อนสูงมากด้วยนะเป็นช่วงที่ทำให้เกิดการปฏิวัติอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับที่ต้องใช้ถ่านหินมาทำปั่นไฟให้พลังงานต่างๆก็คือถ่านหินมาจากโกงกางเนี่ยซะเยอะปัจจุบันเนี่ยโกงกางพวกนี้ก็แทบไม่ได้เอาไปทำถ่านหินเท่าไหร่แล้วแหละแล้วก็คนก็ถางป่าโกงกางไปปลูกเป็นทำนากุ้งทำอะไรกันเยอะก็เลยค่อยๆหายลงไปเพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์ให้ป่าโกงกางยังคงอยู่ต่อไปด้วยนะครับมาที่นี่ก็อย่าทิ้งขยะมั่วซั่วนะเราเห็นขยะเยอะมากเลยช็อตแรกที่เราเข้ามาคือเห็นปูกินหนังยางอ่ะหนังสติ๊กหนังยางอ่ะคือรู้สึกสงสารมากเลยอ่ะมันกินไม่ได้อ่ะแต่มันกำลังกินอยู่เพราะฉะนั้นช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะครับบางครั้งคนมาก็ไม่ได้ทิ้งหรอกแต่ว่าไปทิ้งขยะที่อื่นนะทิ้งตามทะเลตามอะไรเงี้ยซึ่งพอน้ำทะเลมันขึ้นมันก็ซัดน้ำเข้ามา พวกขยะธรรมชาติพวกนั้นขยะที่เราทิ้งกันตามทะเลข้างนอกที่ไม่ใช่ในอุทยานด้วยซ้ำเนี่ยมันก็ลอยเข้ามาติดในนี้เช่นกันนะพวกปูพวกกุ้งเนี่ยมันก็มากินนะซึ่งเอาทางที่ดีแล้วคือทิ้งขยะให้เป็นที่ที่เขาจัดไว้ให้ดีที่สุดเลยนะครับ พูดถึงทริปภูเก็ตนิดนึงนะ เราไม่ได้ไปภูเก็ตแล้วเนื่องจากน้ำมันท่วมนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ cancel ทุกอย่างนะเราเลื่อนเดี๋ยวเราจะไปอีกทีช่วงปลายปีนะครับช่วงที่มรสุมต่างๆเริ่มหายไปมันจะมีกิจกรรมนึงที่เราอยากจะไปทำแต่ยังไม่ได้ไปทำก็คือไปเล่นเซิร์ฟทะเลนั่นเองนะชาเอมเขาอยากเล่นมากแล้วก็จองมาแล้วด้วยเพียงแต่ว่าเราไปไม่ได้ช่วงนี้จริงๆเพราะว่าพายุมันเข้าแต่ว่าช่วงเดือนธันวาเองเนี่ยคลื่นก็ไม่มีแล้วนะครับน่าเสียดายจริงๆก็เก็บไปเป็น mission ต่อไปนะว่าเราอยากจะทำมันการไปเที่ยวเกาะการไปภูเก็ตเนี่ยเรายังมี plan อยู่เดี๋ยวเราเลื่อนไปช่วงธันวาแล้วจะเป็นยังไงเพื่อนๆกด subscribe ติดตามกันไว้ได้นะเราจะถ่ายมาให้ดูว่าเป็นยังไงนะเที่ยวสไตล์ป๊ะๆนี่แหละบ้านๆเจออะไรก็อย่างนั้นฝนตกก็ไปฝนตกน้ำท่วมก็อยากจะไปน้ำท่วมแต่ไม่ไหวกลัวรถพังนี่ก็แผนปรับได้ตลอดเวลาเนะเรามีแผนแค่คร่าวๆแต่ไม่ได้มีแผนที่ต้อง fix ขนาดนั้น ไม้ป่าชายเลนเนี่ยครับอาศัยอยู่ในน้ำทะเลน้ำกร่อยอย่างเงี้ยได้ยังไงนะขนาดคนกินน้ำทะเลไปทุกวันกินน้ำเกลือทุกวันเนี่ยมีตายนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถ ขับ เอาเกลือออกไปได้นะไตทำงานหนักวุ่นวายน้ำเกลือเองเนี่ยมันจะไปดูดน้ำที่เป็นน้ำจืดบริสุทธิ์เนี่ยออกจากตัวด้วยนะแม้แต่ต้นไม้ปกติเองอ่ะก็อยู่ในน้ำเกลือไม่ได้นะเพราะว่าจะเกลือความเข้มข้นมันสูงใช่ไหมมันจะดูดน้ำออกจากเซลล์เนื้อเยื่อในต้นไม้ทำให้เซลล์มันตายในที่สุดแต่ไม้ป่าที่อยู่ในป่าชายเลนเนี่ยมันจะมีความพิเศษอยู่ก็คือว่า มันจะมีต่อมเกลือ ซึ่งต่อมเกลือเนี่ยมันจะพยายามขจัดเกลือออกไม่ให้เข้าสู่ในต้นไม้ได้ เอาง่ายๆหลักการของไม้ชายเลนเนี่ยก็คือมันพยายามรักษาน้ำจืดให้อยู่ในตัวต้นไม้มากที่สุดนั่นเองนะครับ โดยมันจะมีทั้งต่อมเกลือที่สกัดกั้นไม่ให้เกลือเข้ามาอยู่ในลำต้นของต้นไม้ มีทั้งสารขี้ผึ้งเคลือบใบนะที่พยายามสกัดกั้นไม่ให้น้ำที่อยู่ในต้นเนี่ยออกไป แล้วก็ไม่พยายามไม่ให้เกลือที่อยู่นอกต้นเนี่ยเข้ามา มีทั้งการเปลี่ยนใบให้กลายเป็นหนาม ซึ่งทำให้มีการคายน้ำที่น้อยลงเพื่อรักษาน้ำที่อยู่ในลำต้นมากขึ้น ประมาณนี้นะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทำเพื่อพยายามรักษาน้ำสะอาดบริสุทธิ์ให้อยู่ในต้นให้ได้นานที่สุดนั่นเอง จึงทำให้ไม้ป่าชายเลนยังคงอยู่ได้นั่นเองครับ ที่เห็นอยู่ข้างหลังบาตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าแพรกนะ เป็นทางที่น้ำสามารถเติมเต็มเข้ามาในป่าชายเลนได้อย่างรวดเร็วมาก ซึ่งเป็นทางเข้าของพวกปลาพวกกุ้งเข้ามาได้เร็วมากเหมือนกัน เป็นเหมือนประตูนำอาหารสู่ป่าชายเลนที่รวดเร็วมากอีกประตูนึงเลย เพราะถ้าไปทางปกติเนี่ยกว่าจะผ่านพวกรากของพวกต้นตามป่าชายเลนเนี่ยเข้ามาได้มันก็จะลำบากหน่อยทำให้สารอาหารเติมเต็มช้านะ เพราะฉะนั้นแพรกคือส่วนสำคัญที่ทำให้อาหารมาเติมเต็มในป่าชายเลนได้เร็วขึ้นครับ เราเดินมาถึงประมาณเมตรที่ประมาณ300กว่าๆนะ ก็จะมาเจอที่ให้ล่องเรือลำน้ำเพื่อดูป่าชายเลนได้นะครับรู้สึกจะ4คน 450 บาทนะแต่เราไม่ได้ล่องนะเราเดินกันต่อ พอมาถึงโซนนี้ป่าชายเลนเนี่ยก็จะกลายเป็นต้นโปรงซะเยอะแล้วนะครับ ต้นโปรงเยอะมากเลย ซึ่งต้นโปรงเนี่ยจะมีลักษณะก็คือไม่ค่อยมีรากอากาศออกมาเยอะแยะเนอะแต่ว่าใบจะเยอะมากเป็นใบเล็กอยู่ข้างบน ซึ่งจะอยู่ตามแบบขอบป่าชายเลนกันเยอะ ซึ่งต้นโปรงเนี่ยใบเขาจะเล็กเนอะแล้วใบเขาจะร่วงเยอะ พอใบเขาร่วงมาที่พื้นเยอะเนี่ยมันเลยกลายเป็นอาหารที่อุดมสมบูรณ์มากให้พวกปูต่างๆ ปูก้ามดาบปูดำปูอะไรเงี้ยก็จะมากินใบพวกนี้เยอะมากแล้วก็ถ่ายออกมาเป็นปุ๋ยให้ต้นพวกนี้ไปอีก แล้วพอน้ำขึ้นปุ๋ยพวกนี้ก็จะพัดเข้าไปในป่าโกงกางป่าชายเลนข้างในที่ลึกขึ้นแล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันอุดมสมบูรณ์ขึ้นไปเรื่อยๆอีกนะครับโอ้โหสุดยอดเลยมันเป็นระบบจริงๆเลยนะ ตอนนี้เราเดินมาถึงโซนที่เป็นป่าชายเลนที่ต้นไม้พืชชายเลนนี่ยังขึ้นไม่สูงนะโอ้ตรงนี้สวยมากเลยมันเขียวแล้วมันเห็นท้องฟ้าตัดสีฟ้านะแล้วก็มีจุดชมวิวขึ้นไปชมวิว360องศาด้านบนนั้นด้วยนะเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนั้นดูนะโหสวยมากจริงๆตรงนี้มันสีเขียวแล้วแบบ โอ้ยถ่ายรูปสวยมากอ่ะ มันดีมากตรงนี้ทุกคนมาต้องมาตรงนี้แหละเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกัน ทีนี้เดินมาถึงด้านบนจุดชมวิวนะสวยมากดูดิ มันสีเขียวอ่อนสวยแล้วตัดกับท้องฟ้าสีฟ้า สวยมากเลย โอ้โหเดี๋ยวให้ดูชัดๆแล้วกัน ตรงนี้สวยมากจริงๆนะ ต้องมาให้ได้แล้วตรงเนี้ยโหคือวิเศษมาก สวยมากจริง ใส่เสื้อสีอ่อนๆมานะ ถ่ายตัดกับสีเขียวของเขียวอ่อนของป่าชายเลนได้สวยมากจริงๆนะตรงเนี้ย ถ้ามาเช้าๆน่าจะยิ่งสวยกว่านี้อีกนะ แดดมันจะไม่แรงมาก สดชื่น เหมือนสูดโอโซนเลย เพราะว่าเราล้อมรอบด้วยต้นไม้ทั้งนั้นเลยนะครับวิเศษจริงๆ รู้สึกไม่ไปภูเก็ตก็ยังคุ้มค่าตอนเนี้ยวนอุทยานปราณบุรีโหใกล้มาก ใกล้หัวหินมาก มาหัวหินต้องแวะมานะ เป็นธรรมชาติที่ สุดยอดจริงๆ เดี๋ยวเดินกันไปต่อนะโหตรงนี้สวยมากจริง มันเป็นสีเขียวอ่อนของป่าชายเลนอะสวยมาก สวยจริง
I never felt tomorrow closing in this fast. Oh, I guess time's in a rush.
จะบอกว่าตรงนี้ถ่ายรูปสวยที่สุดในโลกเลยนะครับ ต้องมาถ่ายรูปตรงนี้ให้ได้นะ สวยมาก สวยมากจริงๆ โอเค หลังจากนี้เราคงรีบๆเดินแล้วก็ออกไปจากโซนเส้นทางศึกษาธรรมชาตินี้แล้วนะ เพราะว่าเราอยู่ตรงนี้นานมากเลย คือมันมีอะไรให้ศึกษาเยอะมาก แล้วก็ถ่ายรูปกันนานด้วยนะ มันสวยมากจริง เดี๋ยวไปเจอไอทีตรงที่จอดรถเลยนะ
Yeah, now I know.
Everybody ทุกคนครับ ไปอยากจะขอสารภาพผิดตรงนี้เลยนะว่าปูแทบจะทุกอันที่เราเจอนะคือปูแสมครับ <laughs> ไอ้ปูก้ามดาบแล้วน่ะ เราน่าจะยังไม่เจอของจริงอะนะ ตอนแรกนึกว่ามีปูอยู่ที่ก้ามแดงๆแล้วมีตัวสีฟ้าด้วยบางตัว คิดว่ามันคือปูก้ามดาบแล้วปรากฏว่ามันไม่ใช่ ทั้งหมดอะมันคือปูแสมแต่ว่าปูแสมมันมีอยู่หลายชนิด เช่น ปูแสมก้ามแดง ปูแสมหน้าแถบฟ้า ปูแสมก้ามส้ม ปูแสมก้ามแดงลายฟ้า แสมก้ามเลือดหมูแสมก้ามม่วงปลายขาว แสมจมูกขาว แสมกระดองนูนลายประดับ คือทุกอันมันเป็นแสมหมดเลยเว้ย คือปูแสมมันเยอะจริงๆนะที่เนี่ย เพราะฉะนั้นปูที่เราเห็นไปอ่ะ ปูดำก็ยังไม่เจอ ปูก้ามดาบก็ยังไม่เจอ แต่เจอคือปูแสมหลายๆพันหลายๆชนิด ตัวใหญ่ตัวเล็ก ก้ามแดงบ้างอะไรบ้าง ปูแสมทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นมาที่เนี่ยที่เจอแน่ๆเลยคือปูแสมนะครับ <laughs> ที่ผ่านๆมาเราก็โดนหลอกมาตลอด เราก็เถียงกันนะ เฮ้ยมันคือปูแสมหรือเปล่า ปูเปรี้ยวเหรอ แล้วไหนปูก้ามดาบ เราเจอปูก้ามดาบไปจริงหรือเปล่าปรากฏไม่ใช่เว้ย คือปูแสมทั้งหมดนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดมาหาดีๆ ทุกคนก็น่าจะได้เจอปูก้ามดาบนะครับ เพราะเหมือนคุณพ่อเจอ ปูก้ามดาบมันจะชัดเจนมากเลย คือตัวผู้เนี่ย อย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับ ตัวผู้มันจะชูมือก้ามที่ใหญ่ขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ย อย่างนี้เลยนะ นั่นแหละปูก้ามดาบก็ลองหาดูแล้วกันนะใครเจอมาส่งภาพมาให้ดูคอมเมนต์มาให้ดูบ้างแล้วกันนะว่าเฮ้ยเจอแล้วปูก้ามดาบมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแขนมันจะใหญ่ข้างเดียวจริงๆแล้วก็ชูขึ้นชูลง อยู่งี้ โอเคตอนนี้เราก็เดินมาถึงสุดทางแล้วเมื่อกี้บอกจะเจอสุดทางแต่พอดีป้ายปูแสมมันมาโผล่อยู่ตรงสุดทาง <laughs> ก็เลยอ้าวแล้วที่ผ่านมาทั้งหมดเราคือเจอปูอะไร จริงปูแสมน่าจะไปตั้งป้ายอยู่หน้าสุดเลยนะเพราะปูที่เราเจอเยอะสุดคือปูแสม <laughs> นี่คับแค้นใจมากเลยเพราะเราแบบเถียงกันมาตลอดว่าเฮ้ยนั่นปูแสมไม่ใช่ปูก้ามดาบนั่นปูก้ามดาบไม่ใช่ปูแสม เป็นไงล่ะ โดนตบหน้าพั่ว <laughs> มันคือปูแสม โอเคถึงทางออกละเดี๋ยวไปเจอตรงลานจอดรถทีเดียว ตอนนี้เราก็ออกมาจากเส้นทางศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปส่วนลึกของวนอุทยานปราณบุรีกันต่อนะน่าจะเป็นเข้าไปริมชายทะเลนะครับว่าเป็นยังไงบ้างโหที่นี่ไก่เยอะนะอาจจะมีเสียงไก่เข้ามา ในวิดีโอบ้างนะไม่เป็นไรโอเคเดี๋ยวเรารอเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยนะห้องน้ำสะอาดมากที่นี่นะแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าริมทะเลมีอะไรบ้างรู้สึกว่าที่เนี่ยจะกางเต็นท์ค้างคืนได้ด้วยนะครับปาก็ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวลองไปดูว่าข้างในมีข้อมูลอะไรพวกนี้บอกหรือเปล่า ทุกคนป้าอยากจะบอกว่า the plan is no plan จริงๆนะเพราะว่าหลังจากออกมาจากที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนนะป้าก็ตั้งใจว่าจะเข้าไปเดินตรงชายหาดของวนอุทยานปราณบุรีใช่ไหมแต่พอดีมันตอนเที่ยงพอดีเราก็เลยออกมาหาของกินเนอะเรามาหาของกินกันที่ปากน้ำปราณบุรีนะครับที่ตำบลปากน้ำปราณนะจะบอกว่าของกินที่ปากน้ำปราณเนี่ยโอ้โหมีเยอะมากเลยนะแล้วก็อร่อยด้วยนะราคาก็ไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับถือว่าอร่อยมากแต่พอเรากินข้าวเสร็จเนี่ย เราก็ ตกหลุมพรางของปากน้ำปราณนะเรามาขับรถเล่นเลียบชายหาดของปากน้ำปราณแล้วกะว่าเราจะกลับไปที่วนอุทยานปราณบุรีใหม่ปรากฏว่า มันหมดเวลา <laughs> เราถ่ายรูปเล่นกันไปมานี่ก็4 โมงแล้วอะแล้ววนอุทยานปราณบุรีมันปิดประมาณ 4 โมงครึ่งอะนะ แล้วถ้าจะกลับไปที่นั่นมันต้องขับรถอ้อมข้ามแม่น้ำปราณบุรีไปนะซึ่งเราคิดว่ามันคงไม่ทันอะ เราก็เลย จะขอปิดคลิปง่ายๆตรงนี้เลยกันสรุปเราก็ยังไม่ได้พาไปดูชายหาดตรงวนอุทยานปราณบุรีนะแต่เราคิดว่าก็คงไม่ต่างจากปากน้ำปราณนี่แหละเพราะว่ามันคือทะเลเดียวกันนะจะอยู่ห่างกันไม่มากด้วยถ้าเกิดมาตรงปากน้ำปราณบุรีนะจะบอกว่ามันมีที่ให้ถ่ายรูปสวยๆเยอะมากนะคือมันอยู่ริมทะเลแล้วมันก็จะมีต้นตาล3ต้นเนี่ยซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของปราณบุรีนะถ้าใครมาแล้วไม่ได้มาถ่ายรูปกับต้นตาล3ต้นเนี่ยก็เหมือนมาไม่ถึงปราณบุรีนะเราตกหลุมพรางอยู่ที่นานมากเลยก็เลยไม่ได้กลับไปวนอุทยานปราณบุรีก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะเพราะว่าเรา the plan is no plan จริงๆเราเป็นเหมือนบันทึกการเดินทางของป๊าเองนะว่าป๊าไปไหนยังไงบ้างคลิปนี้ก็เลยอาจจะไม่สมบูรณ์แบบเท่าที่ควรเพราะว่าไม่ได้ไปที่วนอุทยานต่อจนจบนะโอเคยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆมาก็แวะมาเที่ยวที่ปากน้ำปราณได้ด้วยนะครับสวยงามมากจริงๆที่นี่ส่วนวนอุทยานปราณบุรีป๊าขอและคอมเมนต์เลยว่าไปสวยมากจริงๆแล้วก็บรรยากาศดี ศึกษาธรรมชาติก็ดีเยี่ยมนะครับ พักผ่อนได้ด้วยมันมีกางเต็นท์ด้วยนะ ไปสอบถามได้สามารถกางเต็นท์ได้ ก็วันนี้ก็คงประมาณนี้สำหรับการมาเที่ยวทริปภูเก็ตที่ไม่ไปถึงภูเก็ต เพราะว่าพายุมันเข้าไปไม่ได้นะ วันนี้จบลงที่ปราณบุรียังไงก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ได้นะ แล้วมาดูกันว่าป๊าพาไปเที่ยวภาคใต้จะไปที่ไหนกันต่อนะครับ ไว้วันต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็ ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย